กระติกนี้60 บาท นี่ มาอีกแล้วกระติกตุ๊กติ๊กของเราค่ะนี่ไม่เรียกกระติกเรียกโอ่งได้เลยเนี่ย
<laughs> ใหญ่ใหญ่มาก
มาลุ้นกันอีกแล้วว่าเราจะใส่ได้เท่าไหร่ในกระติกนี้
อันนี้เขาบอกไหมใส่เท่าไหร่
เขาบอกแต่เราไม่บอก
<laughs>
<laughs> เขาถามเราแล้วเราบอกเป็นร้อยก็ใส่ได้
100นึง
ค่ะชาไทยนะโอเคค่ะ
ดู ใหญ่ขนาดนี้ประมาณ100 200
มาจากสุโขทัยนะคะกระติกนี้มาไกลมาก
แต่ไม่ใช่กระติกคลิปที่แล้วใช่ไหมคนละอันกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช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 ่ไม่ใช่อันนี้กระติกใหม่เลยอันนี้มาจากสุโขทัย
ไม่ใช่ใช่ไหม เหมือนคลิปที่แล้ว
คิดดูแล้วคือใหญ่อย่างนี้เลย กินกันทั้งครอบครัวนะคะกระติกนี้ มาไกลเราต้องจัดได้คุ้ม ถ้าละลายก็ยังกินแบบพรุ่งนี้ได้อีกนะ
เอ้ยได้นำปะเนี่ย
ฮะ
ได้นำปะเนี่ย
ก็จะไม่นับไว้ตรงนี้แหละ
<laughs> ใส่มุกไหม
มาใส่ด้วยจัดกันแบบจุกๆไข่มุก
เต็มระบบ
ถ้าใส่หมูก็จะเต็มพอดีเป๊ะ เฮ้ยอย่านับดิเดี๋ยวเขาได้ยินว่าเรานับอยู่
<laughs> โห
ปิดเลยจ้าปิดเลยปิดช่องทาง
โอ้โห
อีกนิดนึง แน่นแน่นอนจุกๆเสร็จแล้ว
โคตร
อย่าเอียงมากทุกคน
ใหญ่ไหมเช็ดกันเช็ดกัน
มาเสร็จแล้วค่ะใหญ่มากค่ะทุกคนหูอาจจะหลุดได้มือสั่นเลยเห็นไหม
ใหญ่ไหมชูให้ดูอีกทีได้ปะ
นี่ชมหน้าของคนที่กินกระติกนี้นะฮะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วยสตรอเบอรี่ครีมเค้กของเรามาจ้า เอากระติกมาใส่กันได้นะคะทุกคนถ้าแก้วเล็กเราไม่อิ่มจุใจใช่ไหม
เยอะมาก
อันนี้ของใครอะเอาของพี่เขาเหมือนกันเหรอ อันนี้ก็ของเขาเหมือนกันนะคะทุกคน สุโขทัยค่ะเจอกัน
ตัวเองอันนี้ด้วยนะ อยู่ที่25ค่ะ
มาเลยพี่มาข้างหน้ามาใกล้ๆเลย
มาถ่ายรูปด้วยกันเลย
ถ่ายหลายๆคนเลยไหมหลายๆคนเลย
รวมเลยรวมเลย ไหนก็มาไกล
จากสุโขทัยนะฮะนี่จากสุโขทัยโอ้โห อะไรอ่ะ